หญิง ฉันได้ยินข่าวว่ามีอึ่งเหรอ
มีสิ หายไปไหนตั้งนาน เห็นแต่ว่าให้ลูกน้องมาซื้อ
ไหน
แต่วันนั้นให้ลูกน้องมาซื้อตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่นะวันนั้นน่ะ
อ้วนอยู่เด้
ใช่
โอ้ พี่น้องเอ้ย แมงจีนูนก็มีเด้อ
เขาก็มีอึ่งอยู่ แต่เขาไม่เห็นมาหาเขาเลย
อ๋อ ดิ้นดาวๆ อยู่เลย
เจ้าคือบ่มาหาข่อยเลย โอ้ สิเบิดแล้วเพิ่นว่า
สิเบิดไสบ่ขุนสอง
สิเบิดยาม
โอ้ สิเบิดยาม
แล้ว อีกล็อตหนึ่งก็เบิดละมั้ง น่าสิได้อีกแค่ล็อตเดียว เพราะว่าเฮือนข่อยน้ำท่วมแล้ว
แม่นบ่
แม่น มันตกสามยกแล้วนะ มันจะไม่มีอึ่งแล้วนะ
แม่เปี้ยงก็มี อ๋อ วันนี้อุดมสมบูรณ์นะเธอ
โฆษณาร้านให้หน่อยนะคะ โฆษณาให้หน่อยนะคะ
โอ้ย เห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะหยังนี่
เผาะฝ้าย
เผาะฝ้าย
เผาะหนังของแซ่บ
เผาะฝ้ายโลจักบาทค่ะ
เผาะฝ้ายโล 400
โล 400 เผาะหนังเท่าไหร่หญิง
โล 150
แมงแคงพี่น้องเอ้ย
80% เลยนะ
อันแม่ อันนั้น อันนั้น
หมากยางนั่นน่ะ หมากยางปลา
หมากยาง
มีทุกอย่างเลยนะ มีจนเข้าร้านไม่ได้เลยนะ
อาทิตย์นี้อุดมสมบูรณ์นะหญิง
ใช่ไหม จัดเต็มเลยนะ
เออ พี่น้องเออ
ไข่ทุกตัว
เพีย
ทุกตัวเลย
600 ตลาดสดเคหะบางพลีนะคะ
มาซื้อไปให้เจ๊หมดอะ
โอ้ ป๊าด แมงแคง อันนี้แมงแคงยังไง
เออ แมงแคงอ่อนกับแมงแคงค้อ ค้อแก่ ค้ออ่อน
อันนี้แมงอิหยัง
แมงมะลิ
ป๊าดที่โถ
นี่เด้ที่เขากินไข่ๆ ทอดใส่คลิปกันนี่เด้ ไข่ๆ
เออ ป๊าด วันนี้
พี่โฟมก็มาแล้ว มีทุกอย่าง
เขียดจีน่าก็มี ป๊าดที่โถ
มาถ่ายอันนี้ฉันหน่อย
อะไร อันนี้เขาเอิ้นอะไรหญิง
เขาเอิ้นจักจั่นอ่อนนะคะ
จักจั่นอ่อน ใส่พรีเซนต์ด้วยหญิง
เขาไปขุดเอา เขาไปขุดเอา
เธอน่ะบ่
ฉันไม่ได้ขุด ฉันซื้อคนขุด
เธอขายโลละบาท
อันนี้ 650
โอ้ บ่แพงเด้
แพงแล้ว เห็ดเผิ่ง เห็ดขายเป็นพันหนูเนาะ
พี่เอาอะไรคะ โอ้ คุณตำรวจ ไอ้ เอาเห็ดเผาะไปแกงไว้
มีทุกอย่างเลย
หญิง เธอเอาอึ่งไว้ให้ฉันไข่ๆ โลนึงนะ
มาเอาสายๆ เด้อ จะคัดให้
เออ
จะให้ลูกน้องมาเอา
เอาแม่เปียงให้ฉันนำถุงหนึ่ง
เออ
แมงแคงอันนี้เขา
เอาไปเทื่อเดียวบ่แม่เป่ง เอาไปเทื่อตอนนี้เลยบ่
บ่ ฉันบ่ทันได้เอา
แม่เป่งเอาเท่าไหร่
แม่เป่ง เออ เอาเท่านี้ล่ะ แมงแคงอันนี้เธอขายยังไงนี่
100 เดียวทุกถาด
เอาไปฉันลองแน่ ฉันอยากลอง
เธอจะเอาอ่อนหรือเอาแก่
เอาพร้อมกันเลย
โอเค
เอาอันนี้นำ
แล้วจะเอาตอนไปตอนไหน ตอนสาย
สายๆ ฉันมาเอาหญิง
แค่คิดว่าสิจำได้อยู่ โอเค
อุ้ยเนาะ เอามากันนะ ในฉันโลนึงก่อนนั่นน่ะ หมากอีหยังนั่น เขากินจั่งใด
หมากแงวหรือ
หมากยาง หมากยาง
หมากยาง เธอกินคือบักไฟ กินคือบักน้ำกอง
เอาเคิ่งโลกับบักแงวอีกพวงหนึ่ง
จัดไป
หญิง
ไปเลย
เออ มา จัดมา สวยๆ ฉันเนี่ย พี่น้อง ไข่มดแดงก็อัวรัวอยู่
เป็นไหนอุดมสมบูรณ์เลย
เออ มื้อนี้อุดมสมบูรณ์แฮง
เกียดโมก
ได้ ไว้พี่น้อง ได้บักอันนี้ มาใกล้ๆ เห็นไหม เห็นหน้า เห็นหนวดไหม
เห็น
หวานเจี๊ยบเนาะ บักแงว ที่มาแล้วเนี่ย บักนี่บักหยัง
แม่ ลูกอะไร
หมากยาง บ่เคยกินเทื่อแรกเลยเนี่ย
อ๋อ เจนี่มันของป่า
เฮ้ย คนไทยน้ำลายไหล
ปีหนึ่งมีรอบนึง
เออ กินหมดเลยไหม แจ๋ว